จากความนิ่งดิ่งลึกจนระทึกใจ ในความอ้างว้างที่เต็มไปด้วยคำถาม เสียงธรรมชาติก็ได้ตอบคำถามแทนใจ ความทุกข์ที่หมุนในอกก็ยังคงทำงานอยู่ ยังไม่หายไปไหน ความเศร้าเพียงนิดเดียว กระซิบเบาๆว่า เศร้าสิ ความเบิกบานก็ขับกล่อมว่า อย่าเลย มันตีกันอยู่อย่างที่เห็น ทั้งความเศร้าและเบิกบาน เราผู้ดูก็ตามใจมันเถอะนะ อย่าเปลี่ยนแปลงพวกมันเลย